มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำนี่เสือ บ่ต้องห่วงเลย โอ้โหมีแต่น้ำน้ำ น้ำเป็นเครือเครือเป็นน้ำ
เดี๋ยวถ่ายเก็บอยู่ดุมก็ได้ บ่าวบอลผมจัดการเรื่องนี่ โอ้นกบินออกแต่นี่ โอ้ สองโตเลยว่ะ
บินออกแต่นี่บ่
เออ โอ้ยอยู่ แดงจึงครึ่ง
โอ้คักเนาะ พอได้เมื่อตอนเขาอยู่เฮือน
บ่ได้ยังกันได้มาเงียบไปตอนมันกินพอได้ขี่ลังขี่ไหลอยากกันเข้าห้องน้ำ
ทักทายสบายดีทุกคน อยู่กับบ่าวบอลอีกคือเก่าพี่น้องยังอยู่ ในป่า กับบรรยากาศยามเช้าๆเด้อพี่น้องเลย นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ โอ้ไกลคันละ อยู่กับอ่าบ่าวแหลมสองคนยังอยู่ในป่าทุกคน แต่ว่าบรรยากาศช่วงเช้าๆนี่ก็คือ คือสิฝนนะแต่ว่าจักสิตกทางใดฝน มืดครึ้มไปทุกทิศทุกด้านเลยพวก มึงกว่า มันบ่ มืดเมื่อไร แต่ว่าเมฆ เมฆมันไหลแห้งนะ ไหลไว เฮาสิลงไปพูดละ ลงไปหุบเหวตัวพูด ผู้บาแลมเพิ่นยางก่อนละ อยู่สองคนไปนำกันอมลอมอมลอมพี่น้อง นี่ คิดว่า อ่า คิดว่าสิเดินทางกลับทุกคนเลยมื้อนี้แต่ว่าอ่าเบิ่งความเป็นจริงอะไรว่าสิเป็นจังใดนะ บางเทื่อก็อาจจะบ่ได้กลับถ้าฝนตกแห้งนี่คือสิกลับบ่ได้เด้ อาจจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็ บ่แน่นะ คือปีหน้าเฮามาหาอยู่หากินนี่แหละ อ่าติดอยู่ในป่าเจ็ดมื้อข้าวกินก็จนเบิด แต่ว่ารอบนี้คือกันรอบนี้เฮา ข้าวเฮาบ่ได้เอามาหลายนะ คันแม่นว่าฝนตกน้ำๆนี่ น้ำเซขึ้นหลายนี่อาจจะได้ติดอยู่กับบ่าวแหลมสองคนนี่ จักสิจักมื้อแหละ แต่ว่าคันโชคดีก็ อ่าฝนบ่ตก น้ำบ่ขังเฮาก็ได้กลับเลยมื้อนี้ ไปหาอยู่หากินก่อนบ่าวแหลมเพิ่น ตั้งความหวังไว้หลายได้ หาอยู่หากินเอาเมื่อฝากครอบครัวอยู่บ้านแน่ เอาไปเบิ่งนำกันทุกคนเลย ไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงนะพูดแหละบอนเฮาสิไปพูน หุบภูโตที่เห็นหน่อยหนึงนั่นแหละน้อยๆลงภูภูตัวนั้นแหละ ค่อนข้างใกล้อยู่ลงไปพุ่นนะ ไป ย่างเข้าในป่านี่ก็สิแห้งมืดได้ทุกคนเลยบัดนี้ได้ เพราะว่ามันมืดฝนที่จริงมันแจ้งแล้ว กระหอกกระหอก พอคนมาเองนะเนี่ย ไม่ได้
ได้บ่ได้
มาจากคน
หลายคน สามสี่คน
ไปทางใดมืด
อืม
พักอยู่ใช่
หนังแก้ว
จุดเจ้าบ่ยิงเมื่อคืนนะ
อืม
ยิงยัง
มีกบ
อ่าแต่เสียงฉะนั้นนะ อ้าวนี่มาจอบกูมาเงี้ยวนี่นี่
ได้นะ
ฮะ
ได้เลย
หากระมาน
เอา
พ่อคนมันกินกระเจ้ากับเขามาใส่กูมาเงี้ยวคือกัน แต่ว่าเปิ่นไปทางใหม่แล้วให้เฮาเข้าไปนะ บ่ฮู้ว่าบ่าวแหลมเห็นเห็นเราหรือบ่ อ่ะเดี๋ยวลงไปใส่กูมาเงี้ยวอยู่หลุมนี่ ตอนนี้ ตอนนี้เขาเข้ามาหอดกูมามักเงี้ยวนะ กูมาเขาเล่นนะ เข้ามาหอดกูมาเขาเล่นแต่ว่าบ่เห็นหยังเลย น่าจะยังบ่เข้ามานะ มันยังเศร้าพ้นยังมืดอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งจะหน่อย เขาเข้าแล้ว เขาเข้าสองตัวแล้ว ตัวนึงใหญ่ตัวนึงน้อยนะ ฝนก็สิบาตอนนี้ ฝนก็สิตกแล้วเขาเข้าสองตัวแล้วทุกคนอยู่ทาง ยังมืดอยู่ทุกคน มืดตอนนี้บ่เห็นนะ มันบ่ค่อยเห็นโตกระเหาะ ยังมืดอยู่ในป่ามืดฝนนะ ฝนก็ลงเป็นเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ ฝนเริ่มตกแห้งแล้วทุกคนเลยไปหาบอลลี่ฝนก่อนนะ บ่ไหวละฝนมาแล้ว และคน ปอนชนฝนนะ จะเงหินตัวนั้นหรือว่าตัวนี้ บอลหมูนอนบอลเก่ามัน มันมืดทุกคนเลยพลาดแล้วบาทหนึ่ง โอ้เสียดายขนาด เดี๋ยวเอาใหม่จะนอนคนเช้ามัน ยังละเข้ามากินอีกนะ เนี่ยหลีอยู่ในจะเงอหินตัวนี้ จักมาแลมไปอยู่ทางใดจะม้อยเลย มันได้ยินเสียงจักบาทเลย ฝนกำลังมาพะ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 มา ตอน <coughs> ตอนนี้ฝนเศร้าแล้วทุกคน เดี๋ยวลงไปจอบเบิ่งกบมังเงี้ยวอยู่ลุมนี้ เงียบๆนะมื้อนี้ มือสิเมื่อนี่คือสิบ่ได้หยังเลย พาดโตพี่ลึกเลย เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน บ่เห็นทุกคน ก็หงก็หอกบ่เห็นเลยนะ ไปหาเลาะไปเรื่อยๆกบมาใหม่ต้นนี้บ่มีหยังเข้าเลย นกกอนกกอ ใช่ เอ้า ใช่ บ่เห็น ยิ่งบ่ถึกทุกคนแต่ว่าไล่นกกี่นี่ บ่มีแม้แต่คนนะมาเบิ่ง คิดว่าถึกแล้วก็เย้ยก็เย้ยเลยแล่นไล่เลย บ่แม่นว่า มันถึกปืนหรอก <laughs> ไล่ซื่อๆกี่นี่โอ้ยเสียดายเด้ ไก่ๆนั่นก็ยิงบ่ถึก ของใหม่นี่พี่ลึกกันเลย อ๋อตัว จักมียังแลนคลุคือคะลงนี้นะทุกคน อ๋อตัว น่าจะเป็นสัตว์ใหญ่ทุกคนเลย ปอด มากินนี่เสียงครูคู่ควากลงไปเป็นฝูงเลย ควาย <laughs> คิดว่าอีหยังดอก ควาย ปอดใช้ได้ยัง ได้ยัง
บ่ได้
บ่ได้
นี่นกกระเซวดำ
เออบ่ได้เนาะ อ่ะมาแล้วยิงกับบ่ได้ทุกคน ถือว่าเสมอกันนะมื้อนี้ ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะกับบาแลม จักจิเอาจังได้ต่อทุกคนเลยมัน
กระโดดกระหินกับบนนี้
อ้าย
ขึ้นมากกับกำลัง
เสียดายเสียดายทุกคนเลย ตอนคอยิ่งบ่ถึกแล้วก็ไล่มันขึ้นว่าถึกเลย <laughs> ไล่จนเมื่อยกี่ดิ จุดนี้มีห่าง ห่างก็เจ้าขึ้นเอาน่าจะเอาเฟิง เป็นโกนเลยอยู่ถึง เลาะจนเมื่อยทุกคนเลยยังบ่เห็นเลย ออกมาแต่หันแล้วบ่เห็นยังเลยนะ พิลึกเลย เป็นน้ำฝนตกบ่มันนี่ ยังก็คือบ่เห็น เอาเลาะเมื่อก่อนทุกคน นี่ก็มาฮอดที่พักเลยทุกคนเลย บ่แลมเพิ่นเก็บกู้ไปเบิดแล้วบนพักบนเช้ากะ ของเพิ่นนะ ยังแต่ของเฮานี่แหละ นี่ปิ่งกระหอกตามโตเพิ่นว่า ปั่นกันมากินนะ
ทีเลย
นี่แหละทุกคน สามโตปั่นกันคนละโตแล้วก็เฮาจะเห็ดครัวกินตัวหนึ่ง นี่เก็บไว้ตัวนี้ อันนี้อันนี้ก็แบ่งครึ่งบาแลมเพิ่นบ่กินนะเพิ่นบ่อยากกินข้าวเพิ่นนะ ส่วนเฮานะ อ่ากินตัวนี้แล้วก็เมื่อนะเดี๋ยวเดินทางเมื่อนำกันเก็บเอามาคอแล่นอีกทุกคนเลย คันกบมันบ่มื่นมันได้ก็สิขึ้นเน่า
เลือกเอาเลย
ให้บาแลมเพิ่นเลือกเอานะสองตัว
เลือกก็หาตัวใหญ่ๆพอได้เลยเนาะ
เออเอาแล้วนะให้เลือกเอาแล้วนะสองตัว
เอาบ่มันมาได้ดอกแต่ว่าอยากได้ตัวใหญ่
เออเอาแล้วนะ เอาตัวใดก็เอานะไหม
<laughs>
เอาแล้วคอยสิกินนะ
บ่
ส่วนของคอยคอยกินหลายเลย
เอาตัวนี้แหละ
เออตัวนั้นก็คอยเอาตัวนี้
ให้จะกินซะตัวงามๆเหลืองๆนี่
อืมโอเค ระวังพันมือเองเข้าไปนำได้ย่าเอ้ย กระหอกสามโตกับแบ่งครึ่งแล้วก็ เฮาสิกินอยู่นี่ครึ่งนึง แล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะสิได้ เอามือนะอันนี้ให้เพิ่นพามานะครับเลือกบัดนี้ ได้แล้วบ่นี่ฮะ ให้เลือกบ่นี่ ว่าตัวนี้นะ
ฮัลโหล
เอากินเลยเอา วันทุกคน กินข้าวกันจังเมื่อนะ <laughs> ข้าวละล่าแจวยังบ่แล้วเก็บเบิดเลย กินข้าวกับกระห้องนะ อืม ตอนนี้ เก้าโมง กินข้าวแล้วแล้วก็เดินทางเลยนะ เดี๋ยวเอาไว้นี่แหละทุกคน ยัดไว้ในก้นนี่ นี่แหละทุกคน เครื่องกระเชื่องไว้ในไม้ตัวนี้นะ อ่ะ เอฟ ซี บอกผ่านแน่เด้อคันแม่นว่า บ่าวบอลบ่มากับแม่นว่าบ่าวบอลเชื่องไว้อยู่นี่นะ เพื่อเพิ่นหาบ่เห็น พิกัดก็คืออยู่หน้าผานี้ผาน้อย นี่ ลงไปในกระทาง อ่าอันนี้ด้านธง ขึ้นมาแม่นว่าบนไฟไหม้โกน เฮาก็เสื่องไว้หันแหละ ฮะเดินทางกลับทุกคนไปเอาหมักแง้วอีกบัดนี้ เมื่อเฮาขึ้นมากับฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกล่าสุดนะ เส้นทางนี่จักสิเป็นจังไดทุกคนเลย แถวนี้ฝนบ่ได้ตกเลยได้ทุกคน แถวนี้บ่มีฝนเลยจักดีเลยนะ นะ ทางนะแห้งปกติเลย เออฝนตกบ่ทั่วฟ้านะ ทางที่เฮาเมื่อนี่อาจจะ อาจจะแห้ง โชคดีอยู่คันฝนบ่ตกกะ สิได้เอามาขอแล่นเมื่อตอนคนอยู่บ้านเนี่ย มาขอแล่นหวานได้ ถ้าเฮาเก็บชิมเบิ่งเชิญ ทางเมื่อนี่ก็ บ่มีฝนทุกคนเลย เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ตกเลยได้ ทางก็แห้งสบายอยู่คิดว่าสิยาก แต่ว่ามันบ่ยากโอเคเลย ตอนนี้คือฝนสิตกแล้วแถวทางเฮานี่เชอะ มักเขาเล่นมักเขาเล่น ปอบักดกๆหนึ่งทุกคน นี่นี่นี่ โอ้ดกขนาด เดี๋ยวขึ้นไปเอานี่แหละ ดกขนาดทุกคน มันขึ้นไปชิมมันก็ งางาน้อยกกน้อยนะคือสิได้อยู่ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาก่อน อ่าระดับแรกก็ต้องหูก่อนว่ามันจะหวานหรือบ่คันมันหวานนี่มืดเลยกกนี่เราเอามืดเลย บ่แล้วเพิ่นบ่มักปานใดมักแอวมักคอเลน เพิ่นมักมักไฟเพิ่นนะ แต่ก็ อันนี้สิเอาอันนี้
ข่อยบ่มักแต่เมียข่อยมักนะ
ปอมีแนวกินหลายเด้ มีแนวกินนะมันหล่นเลย เบิ่ง มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำนี่เสือ บ่ต้องห่วงเลย โอ้โหมีแต่น้ำน้ำ น้ำเป็นเครือเครือเป็นน้ำ จองได้จองดีแต่ เครือลายก็ใส่ให้เป็นประโยชน์ให้บาแลมเพิ่นมัดผ้าขึ้นมา นี่ก็ สบายนี่บ่ได้ถือ มีแต่ดึงเอา เครือลายทุกคน อันนี้ก็ นี่ทุกคน งานน้อยๆหนึ่งดอกเดี๋ยวเราจะล่านเอานะ ล่านเอา <laughs> มันงามันกลมมาแง้วนะมันบ่อึด ล่านเอาก็ได้อยู่ดอก ปีนต้นไม้ขึ้นมาลานเอาหมักแงวนะครับพี่น้องมื้อนี้ ได้แล้ว นี่ อาทุ โอ้สุดยอดเลย ทุกคนชิมให้เบิ่งเด้อนี่เด้อ ขอแล่นขอแล่น อืม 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 สดชื่นดี มาคอแล่นใหญ่อืม โอเค ว้ายเกือบเกือบงาไม่หัก อืม สมชมหวาน เบิ่ม พี่ขามาเอาอยู่เงาเนี่ย เด้อ บ่หันเหรอ อยู่หันแล้ว อืม นี่ทุกคนงานนี้ดกอยู่เดี๋ยวห้านนี่เอางานน้อยนี่แล้วก็พอนะ มันบหวานปานใด เดี๋ยวห้านแล้วก็ลงไปอยู่หลุมละ มักแง้วมักคอแล่นพี่น้อง นี่มักคอแล่น
แดงจึงครึ่ง
โอ้คักเนาะ พอได้เมื่อตอนเขาอยู่เพื่อน
บ่ได้หยังกันได้มาเงี้ยไปตอนมันกินพอได้ขี่หลังขี่ไหลยากันเข้าห้องน้ำ
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกกทางนาอีกทุกคนคำมันหวานนะก็สิเอาคันมันชมแล้วก็ ผ่านเลย นี่ทุกคนต้นนี้อยู่แคมทางเลยดกขนาดต้นนี้ มีคนขึ้นไปห้านแล้วบาทหนึ่ง บ่ฮู้ว่าหวานหรือชม
ก็ หานเอากับบ่ถิ่มได้
เออ
จากทางกันเนาะ
ทับทับทางเลย อ่ะเดี๋ยวเฮาชิมเบิ่งก่อน ชิมบ่เหลือให้เฮาชิมเนี่ยบ่ คือสิหวานนะมันจังบ่เหลือนี่
ในยาวๆนะตัวนี้เนาะ
เออ เบิ่งหาชิมเบิ่งก่อน หาเก็บกาบมันชิมเบิ่งก่อน คันมันหวานแล้วเฮาสิขึ้นเอา ทุกคน เนื้อหนังมันก็ต่างกันได้กับกกที่เฮาขึ้นเอานะเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน
น้ำลายจ้วกเลย
ชิมเบิ่งก่อนคันมันหวานนี่โอ้ย เอาไปกระชอบ <laughs> อืม อืม
เขาพูดเอาเลย
สุดยอดเลย หวานคักกะลีเฮ้ยทิมเลยตัวเก่าเอาต้นนี้ เอาตัวนี้ออกก่อน เอาให้เจ้าอันนี้
มุ้ย
เอาโลดเจ้านะ
บ่ได้บ่คือกันข่อยเลย
เดี๋ยวคอยยกให้เจ้าแต่คอยเอาใหม่ หมูยากเนาะ ของอยู่ของกินเฮาเห็นหลายเฮากะให้บาแลมเลย เฮาสิเอาใหม่อันนี้ให้เพิ่นเลย
ของของสมๆนั่นทีมให้เบาแลมบ่
เมียจะมักแม่นบ่
มันสมโพด
<laughs> เมื่อกี้นี้เจ้า
ค่อยค่อยเอาแล้วเอาหน่อยนึง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาต้นนี้ก่อน เอา ขาดนะไหม
โอ้ บ่บอลเราเฮ็ดคักได้บ่บอล เรากระเป๋าเป้ขึ้นเลย สงสัยใส่กระเป๋าบ่หรือว่าหรือว่าใส่ผ้าขึ้นไปนะ เดี๋ยวถ่ายเก็บอยู่ดุมก็ได้ บ่บอลเพิ่นจัดการเรื่องนี่ โอ้นกบินออกจากนี่ โอ้ สองโตเลยว่ะ
บินออกแต่นี่บ่
เออ กดดู
ก็มีโกนเหมือนกันจักเนาะ
จักเด้ เจ้าอีกนอยู่งาน หันโกกันมาแง่วจัก บินออกสองโตเลย โอ้ ลงจะพูดเลยพูด บ่าวบอลเพิ่นขึ้นไปหาน
สูงขนาด
ผู้เสี่ยวซานดักปีน
เออแนมลงไปเดี๋ยวเป็นตาย่านนะ
สำตึกเจ็ดสั้นเนาะ แดงจึงครึ่งเลยป๊าดโต เอาเดี๋ยว ถ้าเบิ่งว่าสิเอาลงมาได้หลายเท่าใดเดี๋ยว เฮา สิถ่ายทุกคนเบิ่งตอนนี้บ่าวบอลเพิ่นหาวิธีฮ้อนลงมา มีคนมาแต่หากินจังไดอันมานอยู่บ่สมเจ้าก็ได้ ฮะ นกบ่ ต่อเอาบ่หรือไหน หรือว่า
ก็บ่ไม้เลยต่อเลย
เออยิงนกในกรงไม้ เก็บเอาแล้วมันหล่นมันแตกกระจายทัน อืม โอ้โต
เก็บเอารถถึงเจ้า
บ่พอแล้วบ่เจ้าน่ะ ยังบ่พอบ่
เก็บเอาก่อน
เอาลายได้ก็เว้าได้ ว้าย มาเห็นยังสิเอาเบิดจนคันสิว่า จนคันสิบ่ได้กินได้มีแต่เจ้านี่หาดงคันสิว่า โอ้ยหาดงอีกนะ
ได้กับเมียก็หลายคน
ว้ายและจะไปปล่อยไว้แถวน่ะ
เมียก็หลายคนเนาะ
แถวด่านสูง ลายนี้เนี่ย
บ่ บ่เห็นหมากหมากไม้กินบางบ่กินหมากไม้ จะไปเยอะ
เงียงตลาดแรง โอ้ลายรีเพิ่นได้ ลงมาลงมา ลงมาไวๆลงมาไวๆบ่ได้พาเอาดอกหยิบลง อืมอืม <laughs> โอ้พี่ลึกว่าเก่งนี่บ่บอลนี่ เก่งขนาด
ย่องเป็นเลย
กกใหม่บักสูงก็ขึ้นได้
บาโตทุกคนเอ้ย เฮ้ย เมื่อยกันนั่น <coughs> อันนี้ก็เอาได้นี่ก็ ได้ได้ ไปหาอยู่หากินบ่
เออหาอยู่หากินนี่แหละ
มาอยู่บ่
ก็พอได้กินอยู่
อืม ไม่ใช่ ใช่แนวกินนะ
เนื้อกินนะ
แนวกินอยู่นี่บ่เออขอขอเยี่ยมชองหน่อยเนาะ
เออ
ว่าแต่ไปสองคนนี้
เอ๊ะกับใบลาไปได้
อืมบ่ได้หลาย มันยังอันนี้
น้ำก้อนน่ะนี่
เอออันนี้นก
นก
อันนี้ก็เหาะกระแต
กระแต
หนู
อันนี้หนูไว้
ใช้กระเหาะอันนี้
กระหอกบ่มีบ่ได้กระหอก
บางเลย
ปอบาง
เดี๋ยวลายทงเลย
ใช้บาแล้วมามาเบิ่งนกของเฮานะ
เหลือแต่เหลือแต่ไม้กับหอยยิ้ม
โอ้จังบ่ได้อะพอได้กินน้ำน้ำเพิ่นนี่แหละ
เดี๋ยวคนคนประมาณมันก็บ่บ่ได้เลยเนาะ
แม่นได้
ถือตะกองฟ้าอยู่ไปใด
คนประมาณ
เออ
นักได้ช้องขาชง อันนี้ได้แบกหนึงอันนี้ว้าวเถอะ ในกระเป๋านี่ไปเมื่อบัดนี้เฮากัน
ก็เอาแนว
ไปนี่ เดินทางกลับพุ่นแหละเจอกันอยู่บ้านอยู่เพื่อนพุ่นแหละเด้อพี่น้อง ทุกคนนี่กาลงลงมาแต่ป่าแต่ภูระหว่างทางนะ นี่มักแง้วเฮากะ ได้หลายเติบอยู่นะ อยู่ในถุงนี่แหละ ส่วนบาแล้วก็เพิ่นเก็บเอาอยู่ลมได้หลายกว่าเฮาอยู่ถึง นี่ เต็มโอ้ปอเจ้าก็ลักออกน้ำเออบ่เนาะเป็นไปเป็นถุงเลยพุ่นนะ ปอกบักละลายนึงนะ
มื้อนี้นะ
ประมาณห้าโล
บ่ต่ำกว่าห้ามื้อนี้ ไผเฮ็ดแต่ว่า บ่าวบอล
อืม อ่ะบ่แล้วสิได้เดินทางกลับก่อน ส่วนเฮาก็ไปโหลดคลิปแถวนี้แหละ คลิปนี้วิดีโอนี่ก็สิได้มอดไว้ส่ำนี้เลยเด้อพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าติดตามกันยาวๆ